ออกกำลังกายมาตั้งนานครับทำไมยังไม่ผอมไขมันไม่ลดไม่ได้เห็นซิกแพคสักทีเลยครับ ดูคลิปก็แล้ว ทุกอย่างทำทุกวิธีการแล้วก็ไม่ผอมสักทีนะครับ ซึ่งในกลุ่มปิดคุณจะได้คำตอบนะครับ ก็จริงๆนะผมเปิด train มาก็คือ สอง ปีแล้วนะครับ แต่ว่าแค่เปิด train เพื่อนใน Facebook นะครับ ก็มารุ่น หนึ่ง รุ่น สอง ก็มาเปิดเป็นกลุ่มปิดจริงจังก็รุ่นที่ สาม รุ่นรุ่นที่สี่เนี่ยครับก็ของคุณเป้นะครับ ก็ล่าสุดนะครับ ซึ่งรุ่นที่ ห้า นะครับ ใครจะเข้านะครับ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์กลุ่มไปให้นะครับ ซึ่งก็หลายคนก็คิดว่า คือดูดูคลิปวิดีโอนะครับ ตามแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ ยูทง YouTube TikTok อะไร แล้วก็คิดว่าฝึกเองนะครับ แล้วสักวันหนึ่งหุ่นจะดีนะครับ ก็ผมจะบอกเลยนะครับว่าถ้าเรามีความรู้แบบอีกเลเวลหนึ่งนะครับ ถ้าเรามีพื้นฐานมาก่อนในก่อนก็คือในลักษณะที่เราก็คือเคยออกกำลังกายมาแล้วก็มีซิกแพคเหมือนผมอะแล้วก็ปล่อยตัวเองอ้วน ออกกำลังกายมามีซิกแพคแล้วก็ปล่อยตัวเองอ้วนแล้วก็ออกกำลังกายใหม่นะผมแปลงร่างมาสามสามครั้งนะครับ อย่างผมนะครับก็คือผมฝึกเองมันฝึกได้นะครับ เพราะว่าผมผ่านประสบการณ์ผมจะรู้นะครับว่าเทคนิคเอาไขมันออกยังไง อะไรกลยุทธ์เทคนิคเทคนิคการกินการฝึกยังไง คือผมผมจะเข้าใจนะครับ ส่วนคนที่ไม่เคยสัมผัสคำว่าซิกแพคครั้งแรกนะครับ คือต่อให้คุณดูคลิปนะครับ ผมบอกเลยว่าคุณอาจจะ get นะครับ แต่คุณมาฝึกเองนะครับ ฝึกเองหลายเดือนแล้วสามเดือนสี่เดือนเป็นปี บางคนห้าปียันสิบปีก็ยังไม่ผอมนะครับ ซึ่งผมจะบอกว่าบางทีนะเราไปเห็นคอนเทนต์นะครับ เราเห็นเขาทำคลิปมา เออ ต้องเล่นอย่างนู้นเล่นอย่างนี้อก เล่นอย่างนู้นหลังอย่างนี้ คือเราไปฝึกตามนะครับ แต่ไอ้นั่นมันคือแค่เปลือกนะครับ แค่เปลือกเฉยๆนะครับ ก็คือ detail ลึกๆนะครับ ก็เขาไม่ได้แจงรายละเอียดขนาดนั้นนะครับ ซึ่งมันจะมี detail การฝึกรายละเอียดยิบย่อยๆจำนวนเซตจำนวนครั้งโฟกัสยังไงท่าอะไรแบบเนี้ย มันถึงต้องมีมี guideline มีโค้ชนะครับ ซึ่งก็ผมจะให้คำตอบง่ายๆนะครับ ว่าถ้ามันง่ายขนาดนั้นนะครับ ดูคลิปวิดีโอแล้วก็ฝึกเองครับหุ่นดีมีซิกแพค lean นะครับ ป่านนี้นะครับ ก็คืออาชีพเทรนเนอร์นะครับ ผมบอกเลยว่าตกงานหมดแล้ว ผมบอกเลยมันมันมันคงไม่มีอาชีพเทรนเทรนเนอร์นะครับ personal trainer หลงเหลือบนโลกใบนี้นะครับ ถ้าดูคลิปวิดีโอฝึกเองแล้วก็รูปร่างเปลี่ยนนะครับ ก็ผมยกตัวอย่างนะครับ นักกีฬาระดับโลกนะครับ เช่นโรนัลโดเอยนักกีฬาระดับโลกเขายังมีเทรนเนอร์ มีโค้ชมี guideline ให้คำแนะนำนะครับ แล้วนับประสาอะไรกับคนที่ไม่เคยสัมผัสคำว่าซิกแพคในครั้งแรกในชีวิตนะครับ แล้วก็จะฝึกเอง ถามว่าคุณมีโอกาสไหมมี คุณมีโอกาส แต่ช้าจะเร็วนั้นก็คืออยู่ที่ว่าคุณเข้าใจ get มันจริง ๆ หรือเปล่านะครับ ซึ่งบางคนอาจจะ สอง ปีนะครับ มีนะเพื่อนผม body fat แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ใช้เวลา สอง ปีนะครับกว่าจะมีซิกแพคกว่าจะ lean สิบเปอร์เซ็นต์ลงมา แต่ผมฝึกน้องๆผมนะครับ ใช้เวลาก็คือไม่เกิน หก เดือน สามถึงหก เดือนนะครับ ก็คือมาดูครับนี่ก็คือน้องๆส่วนหนึ่งที่ผม train ให้ครับ เพื่อนใน Facebook นะครับ ก็คือคนที่เอาจริงนะ ผมบอกเลยว่า train กับผมเยอะ แต่ทีนี้ก็คือสำเร็จไม่สำเร็จมันอยู่ที่ตัวเขานะ ผมมีหน้าที่เป็น guideline นะครับนี่ครับคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามนะครับ ก็ใครจะเข้ากลุ่มปิดนะครับ ก็ให้คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ นี่คือสาเหตุ ผมบอกเลยว่า ถ้ามันง่ายขนาดนั้นนะครับ ดูคลิปฝึกเองได้ ป่านนี้คนก็คือหุ่นดีกันทั้งโลกแล้ว อาชีพเทรนเนอร์มันจะไม่หลงเหลืออีกต่อไปนะครับ ร้อยแรงครับ